ประเทศไทยมันอับจนถึงขนาดต้องไปหากินกับสิ่งอบายภูมินั่นแหละครับ ไอ้พรรคที่แล้วก็ โสเพณีเสรีสุราก้าวหน้าเซ็กทอยหนังโป๊เสรี จนพรรคตัวเองก็มีแต่พวกบ้ากาม อาการจิตไม่อยู่กับเนื้อกับตัว พูดตัวเลขอ่านสไลด์ ผิดผิดถูกถูกท่องกันมาไม่มีความรู้ความเข้าใจในการอภิปราย ปัจจุบันเราก็เกิดสิ่งที่เรียกว่า Entertainment Complex โดยมีตัวชูคาสิโนถึงแม้ว่าจะบอกว่าแค่ 10% แต่คุณไม่มีอะไรที่มันดีไปกว่านี้แล้วล่ะครับ เห็นบอกว่าจะชูซอฟต์พาวเวอร์นู่นนี่นั่นต่างๆแต่ก็ผลักซอฟต์พาวเวอร์ไปไว้ด้านหลัง เพราะว่าไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไม่สามารถที่จะทำให้ซอฟต์พาวเวอร์มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้จริงๆไม่มีอะไรที่เป็นที่ประจักษ์เลย ไปเชิดชูอยู่กับพรบสมรสเท่าเทียม เจริญยังไงล่ะครับ ยุคที่ผ่านมา มีการดึงดูดนักลงทุนโดยการทำบ้าน ให้เจริญมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางต่างๆระบบคมนาคมสาธารณูปโภคต่างๆระบบอินเทอร์เน็ตเทคโนโลยีต่างๆที่จะเอื้ออำนวยไปสู่เทคโนโลยีขั้นสูง ที่เรียกว่า 5G 6G โดยมีเขตเศรษฐกิจพิเศษต่างๆที่พร้อม จะอำนวยความสะดวก และมีการวางโครงสร้างพื้นฐานทางด้านพลังงานสะอาดที่จะเป็นเทรนด์ในอนาคตต่อไป ไม่แค่นั้นยังมีเรื่องของการศึกษาศูนย์การเรียนรู้ Big Data และ AI และแม้กระทั่งศูนย์การเรียนรู้ดาราศาสตร์ธุรกิจอวกาศต่างๆเยอะแยะมากมาย ถ้ามาเทียบกับปัจจุบันนี้ ที่จบด้วยการใช้เงินเพียงอย่างเดียวไม่ว่าจะเป็นการแจกเงิน 10,000 บาทและจบด้วยการที่ ให้ประชาชนต้องมาเข้าบ่อนการพนัน แล้วก็เรียกว่า Entertainment Complex เพื่อบัง ความชั่วร้ายเอาไว้ และเสนออาชีพใหม่ให้กับประชาชนคือขุดดิน ก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะขุดดินแบบไหน หรือขุดดินทรัพยากรในประเทศไปขายข้างบ้าน หรือตัวเองจะขุดดินที่ขุดขุมนรกต่างๆขึ้นมาบนดิน ที่เรียกว่าแหล่งอบายภูมิ หารายได้เข้ามาในประเทศสุดท้ายก็ต้องเอารายได้ที่เข้ามามาแก้ปัญหาอาชญากรรม มาแก้ปัญหามาเฟีย มาแก้ปัญหาผู้มีอิทธิพลมาแก้ปัญหาการค้ามนุษย์มาแก้ปัญหายาเสพติดมาแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนที่เล่นเข้าไปแล้วเจ๊ง ทุกวันนี้หนี้ครัวเรือนยังสูงไม่พอหรอครับนี่แหละครับคือการเพิ่มคุณค่าของคนให้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี